ครับผมวันนี้อยู่กับ ช่องKriYod DIY ครับวันนี้พามาทำขยายเสียงครับ ก็ใช้ไบโพล่าสี่คู่ครับแต่นี้ยังไม่ได้ต่อ ใช้ทรานซิสเตอร์ เอ หนึ่ง เอ หนึ่งเก้าสี่สาม กับ ซี ห้าพันสอง ครับข้างละ ข้างละสี่คู่ครับ ทำเป็น mono ครับ ภาคขยาย ทำเป็น mono ครับ ใช้หม้อแปลงสองลูกครับ หม้อแปลงสองลูก ทำเป็นอนุกรมเอาหม้อแปลงสองลูกมาอนุกรมกันเป็นไฟสูงครับตัวนี้ ไฟสูง ครับผมเดี๋ยวผมประกอบก่อนเดี๋ยวจะบอกวิธีการครับ ครับ แล้วก็ต่อทรานซิสเตอร์ก่อนครับอันดับแรก ผมใช้ ขา B bias ตัวนี้ใช้ สองร้อยโอห์มครับ เป็นตัวเป็นขา B ครับ ส่วนขา E ก็ ใช้ ศูนย์จุดห้า โอห์ม ห้าวัตต์ครับ ขา E ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
ใช้มะม่วงมันไหม
เอาละ ครับผมก็ทำการ ขนานทรานซิสเตอร์เสร็จแล้วครับ ขา E ขา E ขา C ของ A หนึ่งเก้าสี่สามครับ ขา C และขา C ของ C ห้าพันสอง ขา B นี่ครับทำการขนานทรานซิสเตอร์ ครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะต่อเข้าไปในวงจรครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำการต่อสายไฟก่อนครับ ครับผมก็ได้ทำการต่อสายเรียบร้อยแล้วครับ ต่อสายเข้ากับวงจร ไฟเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาดูวิธีการ ทำหม้อแปลงสองลูกครับวงจรครับวงจร ครับวงจรก็ง่ายๆครับก็ หม้อแปลงลูกหนึ่งก็ใช้ไดโอดตัวหนึ่งเลยครับ อย่างหม้อแปลงลูกนี้ก็ใช้ไดโอดลูกนี้ สามสิบสอง ศูนย์ สามสิบสองก็เป็นหกสิบสี่โวลต์จับหกสิบสี่โวลต์มาผ่านไดโอดเลยครับ แล้วก็ฝั่งลบก็เข้าคอนเดนเซอร์อีกลูกหนึ่ง บวกก็เข้าคอนเดนเซอร์อีกลูกหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับทำตามกันเหมือนกัน ก็ไดโอดลูกหนึ่ง ไดโอดตัวหนึ่งครับ เข้าบวกเข้าบวกลบเข้าบวกลบลบเข้าลบครับ แล้วก็ เอาคอนเดนเซอร์มารวมกันตรงกลางครับ นี่ครับก็จะได้ไฟ ผ่านคอนเดนเซอร์มาเป็น เก้าสิบ เก้าสิบโวลต์ศูนย์เก้าสิบครับ ผ่านคอนเดนเซอร์มา ก็ พอได้ไฟแล้วเสร็จแล้วก็ เอามาเข้าวงจรภาคขยายครับ ตาม บวกเข้าบวก ลบเข้าลบครับกาว ก็ ตัวนี้ก็หม้อแปลงสองลูกก็จะได้วัตต์อยู่ที่ประมาณ สามร้อยวัตต์ครับสามร้อยวัตต์ ก็ใช้ได้ครับสำหรับการ DIY เอาหม้อแปลง เก่ามาทำครับ วงจรครับดูวงจรอีกรอบหนึ่ง วิธีหาคอนเดนเซอร์ก็สมมุติว่า ตัวนี้หม้อแปลงลูกนี้หกสิบสี่โวลต์ครับ ก็เอามาผ่านเอาเอามาคูณกับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ครับวิธีหาคอนเดนเซอร์จะเอามาใส่กี่โวลต์ครับตัวนี้ได้เก้าสิบโวลต์ครับคูณแล้วได้เก้าสิบโวลต์คอนเดนเซอร์ควรจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยโวลต์ หนึ่งหมื่นไมโครครับ จะใช้กับไฟสูงได้ นี่ครับตัวนี้ครับวิธีการ ครับผมก็ อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอา เข้าไปในตู้นี้ครับทำเป็นตู้ เสียงกลางครับทำเป็นตู้เสียงกลางเอาไว้ เปิดงานครับเปิดงานกลางแจ้งครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อก่อนครับเดี๋ยวค่อยมา test เสียงทีหลังครับ ครับก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะทำการทดสอบเสียงดูครับว่า จะดังดีขนาดไหน ก็ ต่อทดสอบสองตู้เลยครับนี่สายสายต่อไปอีกตู้ ทดสอบสองตู้เลยครับ ก็ เริ่มเลยครับ มีวอลุ่มปรับเสียงตรงนี้ครับ เบาแรง
ดีเจมันซี่รีมิกซ์
ดูข้างหน้าครับเป็นยังไงครับ ครับใช้ได้ ครับก็โอเคครับสำหรับการทดสอบเสียงครับวันนี้ ก็ ก็ขอ จบแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องKriYod DIY ครับเดี๋ยวก็มีคลิปทำต่อไปให้ ชมเรื่อยๆครับโอเคครับสวัสดีครับ